แฟนคลับ Official
อ่อนวอนขอให้มันเป็นจริง
คุณแล้วเหรอ
ทำตัวน่ารักแบบนี้นะเธอได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าเธอน่ารักจนเขินแทบตาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ก็คือว่าหน้าต่างเราบาสะอาดใหม่ทุกบานเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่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 อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยดับไฟก่อนอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรเอ้าเฮ้ยไฟไหม้ตึกเหรอเฮ้ยลุงลุงไฟไหม้อพาร์ตเมนต์ลุงเอ้าลุงไปไหนวะหรือหรือว่าอะไรอ่ะทำไมไฟไหม้วะลุงเดี๋ยวเราไปบอกลุงก่อนว่าไฟไหม้ทุกคนลุงลุงลุงเอาอยู่ไหนอะ ลุงไม่อยู่เหรอเอาเดี๋ยวเอานี่ใครเอา เปิดจุงสีเขียวเอามาทำอะไรลูกมาทำอะไร เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไปก่อนไปก่อนเร็ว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 หนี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 เออโอ้ทุกคนเดี๋ยวเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะไม่รู้ไฟไหม้จริงหรือเปล่าเราต้องหลบก่อนนะครับซึ่งวันนี้เรากำลังจะไปทำงานพอดีเลยอะแต่ว่าไฟมันไหม้ก่อนอะโอ้ยลุงอยู่ไหนอะหรือว่ามันดับไปแล้ววะเนี่ย ชินเฮ้ยอะไรอะไหม้ได้ไงเนี่ยให้มาทำบ้านเราอะเฮ้ยเอ้า เออคุณคุณเมื่อกี้บ้านผมไฟไหม้อ่ะห้องผมไฟไหม้คุณมาดูดิคุณมาดูเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมึงเจอไกลไปทำไมอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ?
พูดดีพูดดีเออ
เออ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยคุณข้างหลังใครอ่ะเอ้า
ฮะ อ๋อ แฟนผมเอง
เฮ้ยเหี้ยมีแฟนแล้ว
เออ
เออก่อนอื่นก่อนอื่นมาก่อนมาก่อน
ใครใครเผาบ้านกูเอาอะไรเนี่ยไม่รู้
พอรู้สาเหตุไหมว่าทำไมบ้านผมโดนเผาเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าอุณหภูมิมันร้อนเกินของโลก
อ่ะ
ตอนเนี้ยมีคนแบบตัดไม้ทำลายป่ามากเกิน จนอุณหภูมิพุ่งสูงถึงสี่
อ๋อ
สี่สิบเจ็ด องศา
อ๋อก็เลยเกิดอาการความร้อนไหม้ขึ้นมาได้เพราะพื้นเป็นไม้ใช่ไหม
อา ใช่
โอเคโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนทางไหนอะมีแฟนแล้วเฮ้ย เออเดี๋ยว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 แฟนแฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไรไหนบอกดินั่นนั่นเดินมาเดินมาลูกมามาลูกเดินมาลูกเดินมาเออ เออเขินเหรอ
แฟนชื่อ นะครับ
เอาเหรอครับเอาแล้วเอาแล้ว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 
ครับ
อ๋อเอาอันนี้เขาชื่ออะไรอะ อ๋อ อ่าอ่าเออเอาเขาใส่หัวอ่ะเอาถามหนูหนูชื่ออะไรลูกหนูหนูพูดดิ
อ๋อ
อ๋อชื่อ อ๋อ โอเคโอเคเอาแล้วเราไปคบกันตอนไหนอะเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามาไปเอ้าเฮ้ยห้องกูไอ้เหี้ยเฮ้ยเออเอ้ยไฟไหม้อีกแล้วดับหน่อยช่วยดับหน่อยช่วยดับหน่อยเฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเปิดน้ำเปิดน้ำทิ้งไว้เลยแล้วกันทุกคนไปช่วยช่วยเรา อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัส
อ้าว ไม่ได้ทำ เออ นิดหนึ่งอะ
ทำทำไมอ่ะทำทำไมฮะ
เพื่อความสนุกและความบันเทิง
ลอยปั่นกูเหรอสามีแฟนแล้วปั่นเหรอไอ้ควาย
แล้วพี่อะมียัง ฮะ
ยังไม่มีทำไมอะฮะไม่มีทำไมเฮีย
<chuckles> กากไง เหอะ เป็นได้แค่พี่น้องไง เหอะ
เออเฮียเดี๋ยวกูแย่งแฟนมึงหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย
ครับ พี่น้องไม่ร้องเนาะ
ใครพูดไอสัตว์พี่น้องไม่ร้องอะใครพูดไอสัตว์ไม่มีเฮีย
อืม พี่น้องไม่ร้องนะ
เราเป็นอะไรกันเนี่ยไหนบอกดิ
พี่น้องไงพี่
เราเป็นอะไรกันเนี่ยไหนบอกดิ
พี่น้องไงพี่
เอ้ย
เออ
พูดอะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณพูดอะไรเออใครใครอะไรกะลิกะลี่คืออะไร
ฮะ เปล่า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 ไม่มีอะไร
มันแปลว่าอะไรกะลิกะลี่
มันหมายถึงวัยรุ่นอะไรทุกอย่างนะเออไปเธอเธอเธอไปไปไปกลับบ้านดีกว่า
อ๋อโอเค เออไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเขาเป็นคนขี้อายเขาไม่พูดสักคำเลยเนี่ย
อืมเขาไม่อยากเจอคุณไงเบ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้หนูหนูเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นนะโอเคไหมเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้ขี้กายตายตายตาย
พูดที่อะไรพูดที่อะไรฮะ
เออเปล่าบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้มึงมาตอนเย็นด้วยนะจะเลี้ยงข้าวโอเคไหมฮะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคสัตว์นี้ไม่ต้องมาหรอกไอ้โง่เหี้ยโอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีตัวเหี้ยอะไรเนี่ยฮะตัวอะไรเนี่ยโอเคไม่เป็นไรทุกคนปล่อยมันไปน่าจะเป็นยุงอะไรอย่างเดี๋ยวเราใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรแล้วนะครับทุกคนเออโอเคโอเคยกหูตู้ ตู้ โทรหาการทุกคนตูด
โหล
เออมาอย่างเนี่ยฮะว่างไหม
เออเดี๋ยวผมส่งน้องไปแล้วกันมารยาทน่ะมารยาทเออ
โอเคโอเคโอเคอุ้ยเสร็จแน่เลยเฮีย
โอเค Fuck
ฟัก เลย
Fuck with you BossLP
คุยเลยมึงวางวางเออโอเคโอเคเดี๋ยวรอนะทำกับข้าวอยู่วางแล้วทุกคนเดี๋ยวเรารอเนาะอุ้ยมาแล้วโอ้โหเอ้านี่ตัวอะไรลูกลูกเอาตัวอะไรมาลูก
นี่อะไร
เอาสลามโอเคโอเคเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามากินข้าวข้างในก่อนมามามาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิดประตูให้หน่อยอันอันนี้น้องน้องชื่ออะไรน้องชื่อสลามตรงๆเลยมีชื่อให้มันไหมลูก
อุนจิอุนจิ
อ๋ออุนจิอุนจิโอเคโอเคสรุปหนูชื่อเนยอ้าวแล้วการส่งมาคนเดียวแล้วนี่ไม่กลัวว่าพี่จะทำอะไรเหรอลูกอ๋อ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่กลัวเหรอเจ๊เฮ้ย เฮ้ยคิดดูท่าเต้นมันเนี่ย เมื่อกี้กูเห็นอะไรวะเมื่อกี้หนูเห็นไหมลูกหนูเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองทำหน่อยดิ
ตาฝาดแน่เลย
โอ้ตาฝา ตาฝาแน่เลย เมื่อกี้หนูเห็นไหมลูกหนูเห็นไหมเห็นใช่ไหม อีกทีนี่อีกทีที่มันคืออะไรเนี่ยเราดูนี่อีกทีนึงนี่มันคืออะไรอ่ะหรือว่าเราตาฝาทุกคนเดี๋ยวเราขยี้ตาทุกคนเงยหน้าแล้วก็เออเงยลงมาใช่ทุกคนเราตาฝาไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีแต่สลามตัวเล็กๆน่ารักโอเคเต้นอะไรของมึงอะ อะไรเนี่ยโอเคโอเคอยากกินอะไรลูกอยากกินอะไรเดี๋ยวเลือกให้นะกินอะไรดีนะ
กินอะไรก็ได้ค่ะ
กินอะไรก็ได้โอเคโอเคกินพี่มาเจออุ้ย โอ้ยเหี้ยสัตว์เอาเฮ้ยเดี๋ยวเราจับสลามมาทอดกินไหมลูกดีไหมฮะน้องสลามโอ้ยหนีไปไหนเนาะมานี่เร็วเออโดนแน่
อย่ากินกูอย่ากินกู
เอาเมื่อไรกินน้องคนนี้ก็ได้นะจ๊ะน้องสาว ทุกคนครับแบบนี้มันไม่ดีเลยนะครับผมผมก็แค่แกล้งเล่นเนาะแค่แบบแกล้งไอ้การเล่นเว้ยเอออยากรู้เป็นยังไงนะครับผมโอเคไหมลูกโอเคไหมลูกแค่แกล้งไอ้การนะเรามาทำแบบว่า
ไม่
พอพี่เชื่อ พอพี่เชื่อว่าไอ้การต้องตามมาเรามาแกล้งแบบว่าเออแกล้งบอกรักกันดีกว่าไอ้การต้องตามมาแน่เลยเออฮะ
อืมกินข้าวเสร็จยังวะเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูกล้องไอ้กวตานั่นหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อนี่อืมไอ้นี่เขียวๆเหมือนสลามน้องอุนจิอ๋อไอ้เหี้ยนี่บอกรักกันอยู่สาดแย่งแฟนกูเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเจอกูไอ้เหี้ยยอดไอ้สัสเดี๋ยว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 เผาอพาร์ตเมนต์ก่อนฮะยอด
เฮ้ยอะไรวะ
ยอด
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย ทำไร
ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรอะทำอะไรที่ไหน
ฮะเมื่อกี้เห็นไอ้สลามตัวน้อยมันบอกว่ามันมันมีอ่ะเออส่งตุ๊กตารับมาด้วย
เอ้ยเขาเรียกว่าการแกล้งมึงไงกูรู้ว่ามึงจะตามมาไอ้โง่กูเลยแกล้งมึงนิดหน่อยเองเชื่อไหมฮะ
แกล้งเหรอแกล้งเหรอ
เออแกล้งแกล้งแกล้งเชื่อไหม
เออไม่
เออไม่เชื่อที่อะไรเอาถามน้องเขาดิใช่ไหมเนี่ยเอาถามเขาถามเขาใช่ไหมใช่ไหมเออ
อ่ะฮะถือว่าเป็นทางการนะรอรอแป๊บ
เออรอรอรออะไรวะทางการอะไรวะเอ้ยรอให้เอาแล้วปิดทำไมมึงปิดทำไมเนี่ยเป็นที่อะไรทำไมอะอะไรให้รออะไรเต็มที่คืออะไรเต็มที่คืออะไร
เออนั่นแหละ เดี๋ยวให้เต็มที่เลย เออรอก่อนเป็น
เออเออเออกูรออ่ะกูรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาออกไปแล้วน่ะเอาเขาเข้ามาก่อนเฮีย
ออกมาออกมาออกมา
ออกมาคืออะไร
เอ้ยออกมาเฮียพูดผิดเออ
เข้ามาเฮียเออ
เข้ามาเข้ามาโอ้เบบี้เข้ามาเร็วๆเบบี้
เออไหวเขาก็มาเออเออเออ
ออกมาออกมา
ไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรอะไปทุกทางอ่าฮะอ่าฮะ
เออ โอเคอ่า เอามานี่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 อ่ะ
เอานี่มานี่อ่ะ
กดคันโยกกดคันโยกไหมกดคันโยก
กดคันโยกกดคันโยกทำไมอ่ะกดทำไมอ่ะกดท้อมีอะไรเอากดแล้วมีอะไรอ่ะ
กดไป บอกให้กด ห้าสี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งโชคดีนะยอด
หนึ่ง เอา เอาเอาถ้ากูไม่ตายมึงรู้ไหมเนี่ยอะไรวะกูงงตัวเองกูไม่ตายได้ไงอ่ะเอาโอเคทุกคนเรารอดนะไอ้ควายจะแกล้งกูคือเหรอไม่ได้เด็กกูหรอกกูแข็งแกร่งพอไอ้โง่
แม่งก็ตายเว้ยเหยินเหยินโอ้โหอพาร์ตเมนต์กูไม่เหลือซากอะไรเลยอ่ะเออ
โง่ไอ้ควายเหี้ย
น้องเนย เนยจ๋อเนยโอ้
เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยนั่นมันเกย์แล้วว่ะทุกคนมันมันเริ่มเป็นเกย์ไปทำกับน้องเนยแล้วไอ้ทุกคนโอเควันนี้เรารอดแล้วนะครับเราจะไม่เป็น
เนย ทำอะไรกับกูทำอะไรกับเมียกู
อะไรต่อไปนะ
เจ้าเหรอ
เฮ้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยต่อยกูไม่สัตว์ฮะมึงมึงต่อยกูไหม
เออมาดิมาดิควายเออ
ต่อยกูไหม
มาดิเหี้ยกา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 ควายกากากา
ตายเอ้าตายเหี้ยโอ้
ตาย
shit here we go again โอ้ fuck fuck โอ้ยไอ้เหี้ยมึงตกตาธนาคารตายหาไปเลยเหี้ยฮะไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ย
และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด